สวัสดีค่ะ พับกบแห่พบกับพวกเราข่าวเช้าภาคค่ำกับดิฉันนางสาวณัชชาต่อไทยสงฆ์
และดิฉันนางสาวสกุลการศิวรสารค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาคุยกันในเรื่องของข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือกันค่ะ ข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือ หรือ North American Free Trade Agreement เรียกสั้นๆว่า NAFTA เป็นองค์กรทางเศรษฐกิจในทวีปอเมริกาเหนือ โดยร่วมมือกันแสวงหาตลาดส่งออกและลดต้นทุนการผลิตสินค้าให้มีราคาถูกลง สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ ผู้นำแห่งประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก ได้จัดการประชุมกันเพื่อเปิดเสรีทางการค้าระหว่างกันให้เป็นตลาดเดียว และจะลดอัตราภาษีศุลกากรให้เหลือร้อยละศูนย์ใน ห้า ปี เริ่มดำเนินการตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นไป โดยมีวัตถุประสงค์ขจัดอุปสรรคทางการค้า และบริการระหว่างประเทศภาคี โดยการยกเลิกภาษีศุลกากรภายใน สิบห้า ปี ส่งเสริมการแข่งขันที่เป็นธรรม ขยายโอกาสการลงทุน คุ้มครองสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา และแก้ไขข้อพิพาททางการค้าค่ะ
ในส่วนของการค้าของประเทศไทยและ NAFTA นะคะ NAFTA เป็นตลาดที่สำคัญของไทย โดยมีสินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ เสื้อผ้าสำเร็จรูป อาหารทะเลกระป๋อง แผงวงจรไฟฟ้า เครื่องจักรไฟ และส่วนประกอบของเครื่องจักรที่ใช้ในอุตสาหกรรม นอกจากนี้ NAFTA ก็ยังส่งผลกระทบต่อไทยในด้านเศรษฐกิจดังนี้ค่ะ หนึ่ง ข้อตกลงของ NAFTA ทำให้เม็กซิโกมีความได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดที่สำคัญของไทย ทั้งในด้านการได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี และตามกฎว่าด้วยแหล่งกำเนิดสินค้า ซึ่งเป็นผลให้สินค้าไทยส่งไปแข่งขันในตลาดสหรัฐน้อยลง โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าที่มีการยกเลิกภาษี หรือเสียภาษีในระดับต่ำ และสินค้าที่นักลงทุนอเมริกันไปลงทุนในเม็กซิโกค่ะ สอง ข้อตกลง NAFTA มีสิ่งจูงใจให้นักลงทุนต่างประเทศเข้าไปร่วมลงเข้าไปร่วมลงทุนในประเทศสมาชิก ซึ่งจะมีผลกระทบต่อไทยในการช่วงชิงนักลงทุนจากต่างประเทศ และอาจส่งผลกระทบต่อการผลิตสินค้าเพื่อส่งออกไปยังตลาดต่างๆค่ะ ต่อไปเราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดของ NAFTA โดยผู้สื่อข่าวของเรานะคะ คุณตะวันขันโททองรายงานค่ะ
รายงานสถานการณ์ล่าสุดนะครับ โดยกับผมนายตะวันขันโททอง ในปัจจุบันมีการแก้ไขข้อตกลง NAFTA ให้กลายเป็น ยู เอส เอ็ม ซี เอ ด้วยเหตุผลหลายประการ โดยประเทศที่ได้รับผลประโยชน์อย่างชัดเจน นั่นก็คือเม็กซิโก เพราะสามารถเข้าถึงตลาดที่ใหญ่ที่สุดอย่างสหรัฐอเมริกาได้ง่าย ในขณะที่รัฐบาลท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกาถึงขั้นล้มละลาย จึงทำให้ขออภัยครับ จึงทำให้สหรัฐอเมริกามีการแก้ไข NAFTA ออกมากลายเป็นข้อตกลงสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก และแคนาดา หรือเรียกว่า ยู เอส เอ็ม ซี เอ และผู้นำจากทั้ง สาม ประเทศจะมาลงนาม ยู เอส เอ็ม ซี เอ ภายในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากนั้นมีการนำข้อตกลงดังกล่าว ให้ทางสภาคองเกรสพิจารณาเพื่ออนุมัติต่อไป กระผมนายตะวันขันโททองรายงานครับ
ขอบคุณคุณตะวันขันโททองค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้ว ดิฉันนางสาวณัชชาดอยสงฆ์
และดิฉันนางสาวสกุลการศิวรสาร
ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันที่ชาติต้องการ บ๊ายบายค่ะ